โรงเรียนเปรียบเสมือนบุตรชายที่สืบสกุล เป็นคำพูดของท่านหลีเอ็งเสียงแซ่หลี บุคคลผู้มีพระคุณบริจาคที่ดินจำนวน 21 ไร่ 70 ตารางวา เพื่อตั้งเป็นโรงเรียนฝึกหัดครูประกาศนียบัตรมณฑลนครศรีธรรมราช ขึ้นในปีพุทธศักราช 2472 ซึ่งนับเป็นสถาบันที่ผลิตบุคลากรทางการศึกษาที่สำคัญแห่งหนึ่งของภาคใต้ เมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2506 โรงเรียนได้โอนการดำเนินการโรงเรียนประชาบาลในเขตเทศบาล ไปสังกัดสำนักการศึกษาเทศบาลนครหาดใหญ่ จึงเป็นที่มาของชื่อโรงเรียน เทศบาล 1 เอ็งเสียงสามัคคี สังกัดสำนักการศึกษาเทศบาลนครหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ปัจจุบันทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โรงเรียนเทศบาล 1 เอ็งเสียงสามัคคี มุ่งจัดการศึกษาที่มีความสอดคล้องกับสังคมโลกในสมัยใหม่ เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางการพัฒนา ดังปรัชญาของโรงเรียนคือ สุขา สังคสะ สามัคคี ความพร้อมเพรียงแห่งหมู่คณะทำให้เกิดสุข โดยการสนับสนุนของเทศบาลนครหาดใหญ่นำโดย ดร.ไพร พัฒโน นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ นายแพทย์รุ่งโรจน์ กัวพานิช นายพฤกษ์พัฒโน นายวิชิต พรรณราย และนายสำริดบุญรัตน์ รองนายกเทศมนตรี คณะผู้บริหารฝ่ายประจำนำโดย นายสุรชาติเล็กขาว ปลัดเทศบาล นางสาวกรุณาทองแก้มนาค นายสมชัยจันประทีป รองปลัดเทศบาล คณะผู้บริหารสำนักการศึกษาประกอบด้วย นางสาวสุทัศนันท์เนียมรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักการศึกษา นายธนวัฒน์ยิ่งเฮง และนายวิพัฒน์บุญรัตน์ รองผู้อำนวยการสำนักการศึกษา โรงเรียนเทศบาล 1 เอ็งเสียงสามัคคี บริหารงานโดย นายวิจิตร สารานพกุล ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวทวีลาภปิดความดี รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางวีนาสุรัชกุลวัฒนา รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร นายสมชายแก้วมณี รองผู้อำนวยการฝ่ายปกครอง และนางปัณพรหิรัญยวา รองผู้อำนวยการฝ่ายบริการโรงเรียนได้แบ่งการบริหารงานภายในแบบโรงเรียนเล็กในโรงเรียนใหญ่ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 11 สายชั้น โดยมีหัวหน้าสายชั้นเป็นผู้ประสานงานและปกครองดูแล และในส่วนของการจัดกิจกรรมโครงการได้มีการแบ่งงานภายในออกเป็น 8 งานได้แก่ 1. งานวิชาการ 2. งานบุคลากร 3. งานปกครอง 4. งานกิจการนักเรียน 5. งานสัมพันธ์ชุมชน 6. งานธุรการการเงินและพัสดุ 7. งานอาคารสถานที่ และ 8. งานเทคโนโลยี ภารกิจหลักในการส่งเสริมให้ผู้เรียนทุกคนมีความรู้และทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตรทั้งทางด้านวิชาการและด้านวิชาชีพ เพื่อเป็นพื้นฐานการดำเนินชีวิตในสังคมอย่างมีประสิทธิภาพ มีคุณลักษณะเป็นคนดี มีความรู้และมีความสุข ดังวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า สุขภาพกายจิตสมบูรณ์ เพิ่มพูนทักษะการคิด เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พร้อมสู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทยอย่างพอเพียงโรงเรียนยังเน้นความสำคัญของการนำหลักธรรมทางศาสนามาใช้ควบคู่ไปกับการพัฒนาศักยภาพนักเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อแสดงออกถึงเอกลักษณ์ของสถานศึกษาคือ การจัดให้ผู้เรียนทุกคนเรียนรู้ทั้งสองศาสนา คือพุทธศาสนาและอิสลามศึกษา โดยมีวัตถุประสงค์ให้รู้เขารู้เรานำมาปรับใช้เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขด้วยการจัดกิจกรรมพัฒนาจิตใจ ความรัก ความสามัคคีต่างๆ อาทิ โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม โครงการถนนสีขาว โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน โครงการวันสำคัญทางศาสนา เป็นต้น ผลงานด้านวิชาการในปีพุทธศักราช 2556 ผู้เรียนผ่านการคัดเลือกเป็นตัวแทนในการแข่งขันคนเก่งในโรงเรียนท้องถิ่นระดับประเทศจำนวน 4 กลุ่มสาระ และได้รับรางวัลเหรียญเงินจากกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ รางวัลเหรียญทองแดงจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และรางวัลเหรียญทองแดงจากกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ผู้เรียนที่ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนเทศบาลนครหาดใหญ่ รายการแข่งขันทักษะทางวิชาการ โครงการประชาสัมพันธ์การจัดการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับภาค และระดับประเทศอย่างต่อเนื่องทุกปี โดยในปีพุทธศักราช 2557 นักเรียนเข้าร่วมแข่งขัน นครตรังวิชาการ ผลการแข่งขันได้รับรางวัลเหรียญทอง 23 กิจกรรม เหรียญเงิน 18 กิจกรรม และเหรียญทองแดง 8 กิจกรรม และได้เป็นตัวแทนไปแข่งต่อในระดับประเทศ ในงานมหกรรมการจัดการศึกษาระดับประเทศครั้งที่ 10 ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดคัดลายมือ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การประกวดโครงงานกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 เรื่อง The Walking Charge รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดโครงงานกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 เรื่อง เรียงร้อยถ้อยอักษรา รู้รักษาอาหารกินถิ่นแดนใต้ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดโครงงานกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 เรื่อง Fun Place Great Shopping ติ๊งหาดใหญ่โปรเจกต์ นอกจากนี้ยังได้จัดทำแผนการจัดการศึกษาตลอดชีวิต มุ่งสู่ความเป็นเลิศ ด้านอาชีพท้องถิ่น ด้านศิลปะการแสดงท้องถิ่น และภูมิปัญญาท้องถิ่นได้แก่ การจัดดอกไม้สู่อาชีพ งานใบตองและแกะสลัก งานผูกผ้าสู่อาชีพ ซึ่งเป็นความร่วมมือกันกับมหาวิทยาลัยศิลปากร ในด้านกีฬาได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับภาค และระดับประเทศอย่างต่อเนื่องทุกปี ดังผลงานที่ภาคภูมิใจที่ผ่านมาดังนี้ ผลงานเด่นในปีพุทธศักราช 2556 คือ การแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับภาคใต้ ปี 2556 นครตรังเกม ณ จังหวัดตรัง ผลการแข่งขันได้รับ 19 เหรียญทอง 14 เหรียญเงิน 7 เหรียญทองแดง จากประเภทกีฬา ฟุตซอลหญิง เทเบิลเทนนิส เซปักตะกร้อ แบดมินตัน หมากรุก เปตอง และกรีฑา เด็กหญิงปัทมวรรณเอียดเมือง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 วิ่ง 300 เมตร รุ่นอนุชน 16 ปี ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการแข่งขัน กรีฑาชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยและนานาชาติ ครั้งที่ 60 ประจำปี 2557 จังหวัดปทุมธานี และรางวัลอันภาคภูมิใจในการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในปีพุทธศักราช 2555 ได้แก่ รางวัลชนะเลิศการประกวดวงโยธวาทิต นักเรียนนักศึกษา ชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่ 31 ประจำปี 2555 ณ กรุงเทพมหานคร จากความตั้งใจและปณิธานอันแน่วแน่ในการจัดการศึกษา ส่งผลให้โรงเรียน ผู้บริหาร และบุคลากร ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติตามลำดับ โรงเรียนได้รับรางวัลจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาดีเด่น เหรียญทองแดง ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาที่ได้รับการคัดเลือกเพื่อรับรางวัล 100,000 ครูดี ประจำปี 2556 จำนวน 22 คน นางวราพรถูกต้อง ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ ได้รับรางวัลผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา เพื่อรับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ครุสดุดี ประจำปีพุทธศักราช 2555 นางยินดีจุนนวล ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ ได้รับรางวัลครูดีเด่น ในโครงการคัดเลือกผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น และครูดีเด่น สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปีพุทธศักราช 2555 ได้รับรางวัลผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา เพื่อรับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ครุสดุดี ประจำปีพุทธศักราช 2556 และได้รับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ทางด้านการศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการสกสค ประจำปีพุทธศักราช 2556 ในปี 2554 นายวิจิตร สารานพกุล ได้รับรางวัลผู้บริหารและบุคลากร ผู้ปฏิบัติงานด้านการส่งเสริมพัฒนากิจกรรมเด็กและเยาวชนดีเด่น ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปีพุทธศักราช 2554 ปีพุทธศักราช 2555 นายวิจิตร สารานพกุล ผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ปฐมาภรณ์มงกุฎไทย ประจำปีพุทธศักราช 2555 ณ วันที่ 5 ธันวาคม 2555 และในปีพุทธศักราช 2556 นายวิจิตร สารานพกุล ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น เทศบาลนครหาดใหญ่ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ผลงานของโรงเรียนเทศบาล 1 เอ็งเสียงสามัคคี เป็นที่ยอมรับของสังคมและชุมชน ดังปรากฏได้จากการรับนักเรียนเข้าเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 มีสถิติเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และนักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สายการเรียนวิทย์คณิต สามารถสอบเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาได้ 100% ซึ่งตอบสนองนโยบายการจัดการศึกษาของเทศบาลนครหาดใหญ่ ที่มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนเทศบาลให้ได้มาตรฐานสากล เพื่อรองรับการเข้าสู่อาเซียน การพัฒนาการศึกษาสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ การขยายโอกาสทางการศึกษา การส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียน การเรียนรู้จากประสบการณ์ มุ่งจะพัฒนาเพื่อให้เป็นโรงเรียนแห่งความสุขหรือ School of Happiness มีการพัฒนาบุคลากรครูให้มีความรอบรู้ในวิชาการ การปรับปรุงอาคารสถานที่ให้เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนการสอน พัฒนานักเรียนให้มีความสุขต่อการเรียนรู้และเป็นคนดีของสังคม เพื่อเป็นรากฐานที่มั่นคงในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ด้วยสำนึกแห่งความรักความอบอุ่นที่ครูทุกคนมีให้แก่ลูกศิษย์ผ่านทางสัมผัสแห่งความตั้งใจ ทุ่มเท มุ่งมั่นมอบสรรพวิชาอย่างเต็มกำลังสติปัญญา ของคณะผู้บริหารโรงเรียน ครูอาจารย์ และบุคลากรทุกฝ่าย ที่หลอมรวมเข้ากับความขยันหมั่นศึกษา และกตัญญูของศิษย์ได้ก่อเกิดเป็นสายสัมพันธ์ ความรัก ความภาคภูมิใจในเลือดฟ้าขาวณโรงเรียนเทศบาล 1 เอ็งเสียงสามัคคีแห่งนี้ ที่เป็นจุดรวมของวิทยาการที่เปี่ยมด้วยพลังความทุ่มเทของคณะผู้บริหาร ครูอาจารย์ ความร่วมมือและศรัทธาแห่งชุมชน รวมถึงการสนับสนุนจากสำนักการศึกษาและเทศบาลนครหาดใหญ่ด้วยดีตลอดมา ส่งผลให้ลูกเอ็งเสียงทุกคนเป็นคนดี มีความรู้และอยู่อย่างเป็นสุขสมดังเจตนารมณ์ของท่านหลี เอ็งเสียงแซ่หลี บิดาของลูกเอ็งเสียงทุกคน